ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านบางครั้งตาเราเนี่ยมองไปเห็นดอกไม้ที่มันดูสวยงามมันก็ร่มรื่นเนาะ แล้วก็รู้สึกดีต่อใจ มันส่งผ่านเข้ามาในใจแต่บางครั้งเหลือบไปมองที่ขาเราอ้าวกำลังเหยียบขี้หมาอยู่ ก็ส่งผลมาต่อใจเหมือนกันแต่ส่งผลของความทุกข์ใช่ไหม เอ๊ะไอตัวกายเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกาย นะมันก็ส่งเข้ามาในใจหมดเนาะ หรือใจเองที่มันนึกคิดอะไรที่มีความสุขมันก็ส่งเข้ามานึกคิดอะไรที่เป็นความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาในใจอยู่ โอ้ ใจเรามีอิทธิพลอย่างมากนะกับชีวิตของเรา ใจจึงเป็นใหญ่ใจจึงเป็นประธานทุกอย่างจึงสำเร็จแล้วด้วยใจ ดังนั้นชีวิตจะมีประสิทธิภาพได้ก็ต้องพัฒนาใจหลวงปู่มั่นนะท่านได้ย้ำบอกหลวงพ่ออยู่บ่อยๆว่า คนเราเนี่ย มีของดีมาแต่ก่อนอยู่แล้ว พัฒนามาแต่ก่อนอยู่แล้วนั่นก็คือตัวสมาธิ มีมาแต่ก่อน ท่านย้ำกับหลวงพ่อหลายรอบมากนะ สมาธิคือความสงบความจดจ่อ ความสงบของใจมีมาแต่ก่อนแต่ถ้าเกิดมนุษย์รู้จักพัฒนามันก็อัปเกรด แต่ถ้าเกิดมนุษย์ไม่รู้จักพัฒนามันก็ downgrade ลงไป ต่ำลงไป เขาจึงได้บอกในคัมภีร์นะว่ามนุษย์เนี่ยเกิดมามีใจสูงมีคุณธรรมความเมตตาคุณงามความดีแต่ เกิดมาแล้วกายเป็นมนุษย์ ใจเป็นมนุษย์ก็มีคุณงามความดีอย่างที่บอกไปแต่ถ้าเกิดมาแล้วกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเปรต นั่นหมายถึงว่าลักษณะนิสัยเป็นยังไงอยากซะจนเกินไปอยากซะอยู่เสมอไม่รู้จักพอไม่รู้จักหยุดนะ กายเป็นมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานก็คือเกิดมาก็ขี้เกียจอะ กิน นอนสืบพันธุ์ไม่รู้จักสร้างประโยชน์ให้กับตนหรือประโยชน์ส่วนรวมเลยไม่รู้จักสะสมคุณงามความดีเลยนั่นแหละ ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน กายเป็นมนุษย์ ใจเป็นเทวดา นี่เขามีคุณธรรมละอายต่อความชั่วความเกรงกลัวต่อบาปอะไรเป็นบาปไม่ทำพึงละความชั่วแล้วก็พึงสะสมบุญไว้สะสมคุณงามความดีไว้ เพื่อพัฒนาจิตใจให้มันดียิ่งขึ้นต่อไปนี่แหละจึงจะเป็นประโยชน์แล้วที่เราได้เกิดมานะถ้าเกิดมนุษย์เรานั้น มีใจที่ดีจะพูดอยู่ก็ดี ทำอยู่ก็ดีคิดอยู่ก็ดี ความดีนั้นก็ยิ่งส่งผลให้เรานั้นเจริญแต่ถ้าเกิดมีใจที่ไม่ดีพูดอยู่ก็ดีคิดอยู่ก็ดีทำอยู่ก็ดีโอ้ยความทุกข์ใจนั้นก็เป็นเงาตามตัวไปเลย ใครอยากจะมีความเจริญก็รู้จักทำใจให้มันดีนะและรู้จักทำใจให้มันเข้มแข็งด้วยสู้สุดใจอย่าทำให้ใจอ่อนแอด้วยการทำสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร